สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวน่านนะครับ เราจะพาแวะจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ เป็นจุดที่สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอปัว คนส่วนใหญ่จะนิยมแวะถ่ายรูปชมวิว และเป็นที่สุดของอุทยานแห่งชาติดอยภูคาเลยนะครับ เนี่ยครับเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่เลย เพราะว่าถ้าต้องการชมพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องมาตอนเช้านะครับ แล้วก็จะมีเมฆหมอกลอยขึ้นเหมือนสวรรค์เลยครับ ยังไงก็ตามนะครับ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆของชาวบ้านบนดอยนะครับ ที่เขานำมาขายนะครับ ที่เราเห็นตะกี้นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆนะครับ ที่ เขากำลังชมวิวถ่ายภาพกันนะครับ จริงๆถ้ามาเห็นภาพด้วยด้วยตาเนื้อนี่คือสวยจริงๆนะครับ คือวิวดีมาก อากาศดีมาก คือสูงมาก คือผมเดินทางมาจาก สปันนะครับ ผมขึ้นมาตรงตอนขึ้นมานี่ผมขึ้นมาตรงไอเส้นทางอำเภอสันติสุขนะครับ แต่ว่าตอนลงนี่ผมมาทางอำเภอปัวอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งจะผ่านตรงนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เนี่ยครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของชาวบ้านที่นำมาขายนะครับ ก็จะมีข้าวข้าวไร่นะครับ ของคนดอย มีมะแขวน มีผลไม้ต่างๆนะครับ มีงาขี้ชะมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถซื้อหรือว่าอุดหนุนชาวบ้านได้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ผมก็ซื้อมะแขวน ซื้อข้าว ไร่ของคนดอย แล้วก็ซื้อพวกผลไม้ต่างๆของคนดอยนะครับ พวกเขาควายอะไรอย่างเงี้ย แก้เมารถได้นะครับผม อันนี้เป็นพวก น่าจะเป็นพวกลูกจาก ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นข้าวดอย สามารถมาชมมาเที่ยวกันได้นะครับ มันเป็นเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะครับ ติดริมถนนทางลงอำเภอปัวนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่กาแฟบ้านไทลื้อนะครับ กาแฟบ้านไทลื้อเนี่ยครับตั้งก็ตั้งอยู่ในอำเภอปัว แต่ว่าลงลงมาจากเขาเลยนะครับ อยู่บนอ่าอยู่บนตีนดอยนะครับ เขาเรียก แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆนะครับ พวกกาแฟของที่ระลึกของฝากขนมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นร้านกาแฟของเขานะครับ ซึ่งตั้งอยู่อ่าโซนท้ายๆของ อ่า ของบ้านไทลื้อนะครับผม ก็สามารถมาเลือกชมกันได้นะครับ มีขนม มีกาแฟ มีอ่าของฝากของที่ระลึกนะครับ ดังที่กล่าวไปแล้วเนี่ยครับ เพราะว่าลงมาจากดอยนี่ก็จะรู้สึกว่าเมาเมามากทั้งเมาทั้งรถเมาทั้งโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับสำหรับกาแฟบ้านไทลื้อนะครับ เปิดประมาณแปดโมงถึงห้าโมงเย็นของทุกวันนะครับ ไม่ปิด แล้วก็สามารถมาจิบกาแฟชมบรรยากาศหมู่บ้านไทลื้อนะครับ
เดินไปดูมาได้ไหม
มาถึงอำเภอปัวจังหวัดน่านต้องแวะนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศของไทลื้อแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลยนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟริมนาข้าวนะครับ ตกแต่งด้วยผ้าหลากหลายสีนะครับ ผ้าทอนะครับของชาวบ้าน ไทลื้อสามารถ แบบให้เข้ากับบรรยากาศดั้งเดิมนะครับ สามารถเดินเล่นถ่ายภาพชมวิว หรือว่าเดินทางไม้ เดินทางสะพานไม้ทอดยาวได้นะครับ หรือ เราก็จะไปนั่งห้อยขา ชมวิวดูทุ่งนา แต่ว่าวิวด้านหลังเป็น backdrop เป็นภูเขานะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศของผ้าทอพื้นบ้านของไทยลื้อนะครับ อันนี้เราก็ชมบรรยากาศกันได้ เราสามารถเดินเข้าไปเดินได้นะครับ บริเวณข้างในที่เป็นสะพานเดินถ่ายรูปได้เลยนะครับ แต่ว่าไทลื้อเขาก็จะมีบ้านพักด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีไม่ได้มีหลายหลังก็ต้องจองก่อนนะครับ มีทั้งแบบพักหลายคนหรือว่าคนเดียวเนี่ยครับ ก็สามารถพักได้ นะครับ นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีร้านจำหน่าย ชื่อว่าร้านลำดวนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ลำดวนเนี่ยครับร้านนี้เขาก็จะขายผ้าทอไทยลื้อผ้าทอน้ำไหลลายโบราณนะครับ ราคาถูกมากนะครับ สามารถมาอุดหนุนเขาได้นะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นก็คือบรรยากาศห้องพักนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศสะพานก็จะมีคนแบบ ไปเดินถ่ายรูปและสุดท้ายแล้วก็มากินข้าวกันที่ ร้านข้างล่างนะครับ เป็นข้าวซอย จากนั้นเราก็จะมาไหว้พระกันที่วัดภูเก็ตนะครับ ที่อำเภอปัวก่อนปิดทริปหน้านะครับผม วัดภูเก็ตก็ตั้งอยู่ในอำเภอปัวเหมือนกันอยู่ในตำบลวรนครนะครับผม สำหรับวัดภูเก็ตนะครับ เขาตั้งชื่อขึ้นตามหมู่บ้านนะครับ ชื่อว่าบ้านภูเก็ตนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขานะครับผมที่เรียกว่าดอยหรือภูนะครับเขาก็รวมกันเรียกว่าเป็นภูเก็ตนะครับผม สำหรับโบสถ์นะครับ ก็จะเป็นสถาปัตย์ทางล้านนานะครับ ประยุกต์ ฝาจิตรกรรมฝาผนังเป็นแบบสามมิตินะครับผม เราเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในพระประธานนะครับ คือหลวงพ่อแสน ปัวหรือว่าหลวงพ่อพุทธเมตตานะครับหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกนะครับ ช่วงที่มานี้เขาก็ทำบุญปีใหม่กันนะครับ ดังที่เห็นก็จะมีเอ่อตุงหรือว่าทุงเงินนะครับ ของคนเหนือเขานะครับ เขาก็จะแขวนไว้เพื่อให้คนมาทำบุญนะครับ แล้วก็เขียนชื่อใส่ข้างในด้วยเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ อันนี้เราก็มาขอพรจากหลวงพ่อแสนปัวก่อนที่จะปิดทริปหน้าแล้วก็จะไปต่อกันที่เชียงรายนะครับผม หลวงพ่อก็สวยงามนะครับ ตาม จิตรกรรมตามสถาปัตย์ของทางล้านนานะครับ องค์พระนะครับผม หลวงพ่อแสนปัวหรือว่าหลวงพ่อพุทธเมตตานะครับผม อันนี้ผมก็ร่วมทำบุญไปด้วยนะครับ เพื่อเป็น เนี่ยครับ อันนี้คือจิตรกรรมฝาผนังสามมิตินะครับ อันนี้เราสามารถเดินออกมาข้างนอกแล้วก็มาทำบุญได้นะครับทำบุญวันเกิดเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่า ต่อ เทียนต่อชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีปิดทองลูกนิมิตอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเลือกทำบุญได้นะครับ มันมีมีหลายอย่างให้เราเลือกข้างนอกนะครับ เราเดินออกมาจากพระอุโบสถนะครับผม วัดภูเก็ตนะครับยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน อันนี้สามารถ ระฆังนะครับทำบุญระฆังเพื่อให้ชีชีวิตมีความรุ่งโรจน์หรือว่าโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ผมก็ทำไป อันนี้นะครับ บรรยากาศ ภูมิทัศน์และวิวสวยงามมากนะครับและจุดเด่นของวัดก็คือมีระเบียงนะครับเนี่ยครับกว้างด้านหลังวัดแล้วก็จะติดติดกับทุ่งนานะครับ แล้วก็ฉากหลังจะเป็นภูเขาที่มองเห็นไกลๆนะครับผม เป็นภูเขาของวนอุทยานดอยภูคาที่เราลงมานะครับ ที่ถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับ เรามองเห็นไกลๆ แล้วก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ด้วยนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แต่ว่าเรามาถึงก็ช่วงบ่ายแก่ๆแล้วก็คงไม่ทันนะครับผม เราสามารถมาเช็คอินถ่ายรูป ชมวิว ชมบรรยากาศ อากาศดีมากเลยครับ ลมเย็นๆ บริเวณที่เห็นก็คือทุ่งนาที่ติดนะครับ ติดกับระเบียงวัด ฉากหลังเป็นภูเขา วนอุทยานนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ เราก็ขอจบทริปน่านไว้แค่นี้นะครับผมพบกันที่เชียงรายนะครับ สวัสดีครับ